ซื้อปืน เอ็ม ห้าร้อย ไปยิงหัวดีกว่า วันนี้จะมาลองฝึกยิงหัวหน่อยละกัน ซึ่งตาที่แล้วเราเล่นในหมวดจัดอันดับทั่วไปใช่ไหม วันนี้จะมาเล่นจัดอันดับ สี่ วี สี่ หน่อยละกัน มาฝึกยิงหัวในนี้บ้าง ดูซิว่า เอ็ม ห้าร้อย เราจะสามารถยิงหัวใครได้บ้างหรือเปล่า หรือว่าจะโดนเขายิงหัวเราอย่างเดียว อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แตกสอง งัดขึ้นหัวสักทีสิครับ ดูดูจังหวะการงัดขึ้นหัวของผมนี่เป็นไงล่ะ ไม่โดนเลยสักนัด <laughs> คือแบบไม่โดนใครเลยอ่ะโอ้โหทำไมมันไม่โดนใครเลยวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเรียบร้อย ร่วงเองซะงั้น เพื่อน เราต้องเก็บชัยชนะให้ได้นะเว้ยเพื่อนเอ้ย โอ้โห มันอุตส่าห์ร่วงฝั่งหนึ่งแล้วอะแต่ผมไม่ได้ยิงเขานะฝั่งนั้นนะ <laughs> ไม่รู้ว่าเพื่อนเราคนไหนยิงนะครับผม อุตส่าห์งัดขึ้นหัวแล้วเชียว มันไม่โดนหัวเฉยเลยอะเฮ้ย ฝีมือเราตกอะไรขนาดนี้วะเนี่ย อุตส่าห์กลับมา comeback แล้วนะ ฝีมือยังจะตกแบบนี้มันไม่ดีนะเว้ย บอกเลย ถ้าฝีมือเป็นแบบเนี้ย เราต้องเล่นแบบจริงจังซะแล้วมั้งดูทรงอ่ะ อย่าให้ผมเล่นจริงจังเลย ผมบอกเลยว่าถ้าผมเล่นจริงจังคือ หัวไม่เน้นครับ เน้นแต่ตัว และมันสามารถทำให้เราเก็บชัยชนะได้สูงเลยแหละ แต่ตอนนี้ก็เรายาวๆไว้ก่อนละกันนะครับผม วิ่งอ้อมๆไปดูหน่อยละกันว่ามีใครแอบๆอยู่แถวซอกพวกนี้บ้างนะครับ ดูเหมือนว่าเพื่อนเรายิงร่วงไปแล้วนะครับ ตัวหนึ่งน่าจะเป็นตัวฝั่งซ้ายมือเรานั่นไง ขออนุญาตซ้ำก่อนละกันก่อนที่เพื่อนฝั่งตรงข้ามเขาจะมาชุบนะครับผมจังหวะนี้ ตรงนี้มีใครบ้างไว้นะไม่มี แล้วอีกสามตัวสุดท้ายวะ สามตัวสุดท้ายอยู่ไหนครับเนี่ย อยู่ไหนวะ ไม่เห็นเลยอะสามตัวสุดท้ายอยู่ไหน อุ้ย ใครมากระโดดโดนเราเมื่อกี้ สงสัยน่าจะเป็นเพื่อนเรานั่นไงใช่ด้วย แล้วตอนนี้เบอร์สองเราร่วงไปแล้วนะครับผม เบอร์สองร่วงก็ไม่ใช่ประเด็นสำหรับเรานะครับผม เบอร์สองเรามาช่วยแล้วเพื่อนเอ้ย ร่วงดิร่วงดิไอตัวถอดเสื้อร่วงดิโอ้โห ไม่ร่วงว่า แล้วตอนนี้เหลือเบอร์สามกับเบอร์สี่ แต่ผมว่าผมยิงร่วงตัวหนึ่งโอเค ขออนุญาตซ้ำก่อนเลยละกัน ซ้ำได้ไหมวะ ซ้ำได้ไหมวะ ซ้ำก่อน โอ้โห ซ้ำไม่ทันว่ะแต่ดูทรงแล้ว น่าจะแบบตายวงไปแล้วนะครับผมไอตัวที่ผมยิงร่วงเมื่อกี้ ขออนุญาตพันยาก่อนละกัน ดูทรงแล้วไม่น่าจะไหวว่ะ หมายถึงผมเนี่ยไม่น่าจะไหวว่ะ เพิ่งกลับมาเล่นแล้วโดนลุมสองหนึ่งแบบนี้มันก็ไม่ใช่เปล่าวะ โอ้โหเรียบร้อย เจอ ยู เอ็ม พี ลากเข้าตัวไปซะ ตายเลย บอกเลยนะ ต่อให้เขาไม่ลุมผม ผมก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะชนะ ผมมั่นใจเลยว่า ไม่ว่าผมจะเลิกเล่นไปแบบนานแค่ไหนแล้วผมกลับมาเล่นทีไรฝีมือคือแบบเหมือนมัน drop ไปเยอะมากเลยแหละ ไม่รู้ทำไมนะครับ ก็คือเราไม่แตะเลยเนาะ ผมติดทำงานนะครับ แล้วพอทีนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปลงคลิปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเด้อ เดี๋ยวตั้งแต่วันนี้แหละ ผมจะลงคลิปทุกวันเป็นประจำเป็นประจำแล้วช่วยมากดไลค์กดแชร์เพื่อไปให้คนอื่นๆเขาได้ดูแล้วกดติดตามกันด้วยนะครับผม อ่ะนี่ไงตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้เหรอ กระโดดลงมาแล้วคิดว่าจะยิงข้าโดนเหรอโทษทีพอดีว่าองศาในการหมุนของข้ามันหมุน สามร้อยหกสิบ องศานะครับผมจังหวะนี้ เพื่อไม่ให้ใครแบบสามารถยิงผมได้ง่ายๆขนาดนี้หรอกล่วงสองเพื่อนเอ้ยไม่เป็นไร เรายิงล่วงสองแล้วเว้ยจังหวะนี้เหลืออีกสองตัว อีกสองตัวเราต้องเก็บชัยชนะให้ได้เพื่อนสองตัวสุดท้าย ยังไงครับพ่อหนุ่มผมส้มโอ้โหพ่อหนุ่มผมส้มยิงเพื่อนเราล่วงไปแล้วนะครับ ยิงเบอร์สองล่วงไปแล้วคนหนึ่งแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเราจะเข้าหมอกทำไมนะครับ ตอนนี้เราต้องรีบไปกระโดดที่ห่วงยาง กระโดดที่ห่วงยางเสร็จปุ๊บแล้วเราพันยาตรงนี้ได้ไหมพันยาไม่น่าจะได้นะครับผมผมว่าผมไปพันยาข้างบนเลยดีกว่า ขออนุญาตมาพันยาด้านบน แล้วเบอร์สี่เบอร์สี่ว่าไงเบอร์สี่ดูทรงแล้วโดนตอดยาวๆแล้วนะครับผมจังหวะนี้ เบอร์สี่เอ้ยไม่ไหวหรอเพื่อนไม่เป็นไรสองตัวสุดท้ายเราก็ว่าไม่ไหวเหมือนกันว่าโดน ยู เอ็ม พี ลาดเข้าตัวขนาดเนี้ยไม่มีใครไหวหรอกครับ ถ้าโดน ยู เอ็ม พี ยิงจนหมดแม็กขนาดเนี้ยเราใช้อยู่ใช้อะไรดีวะ ผมว่าตอนแรกผมว่าผมจะใช้ ยู เอ็ม พี ไม่ใช้ดีกว่าใช้กอซ่านี่แหละกอซ่าในการยิงในระยะไกลๆนะครับผมส่วนลูกซองยิงในระยะใกล้ๆนั่นแหละคือตาที่แล้วคือแบบโคตรอับอายขายขี้หน้าเลยอับอายขายขี้หน้ายังไงเหรอคือผมเล่นหมวดจัดอันดับทั่วไปใช่ป่ะแล้วผมจะยิงเพื่อนผมเผลอไม่ใช่จะยิงเพื่อนดิยิงศัตรูอะเจอคนปุ๊บผมจะใช้ปืนในระยะไกลยิงนะครับแต่ดันไปถือลูกซองแล้วใช้ลูกซองยิงในระยะไกลทีนี้เหมือนว่าฝั่งนู้นเขาได้ยิงได้ยินเสียงปืนนะครับผมก็เลยแบบหันกลับมาสวนเราคือแบบโคตรอับอายขายขี้หน้าจัดเลย <laughs> โอ้ ปะ แต่มันก็ไม่ใช่ประเด็นนะเรา จะตีไข่แตกได้หรือเปล่าประเด็นหลักๆเลยตอนเนี้ยอย่าบอกนะว่าแพ้ ด้วยสกอร์สุดจะสี่อะไอพ่อหนุ่มคนนี้มันจะยืนวัดกับผมเหรอ ผมบอกเลยว่าหนึ่งหนึ่งผมไม่เคยยอมใครอยู่แล้วไม่ว่าจะสู้ได้หรือสู้ไม่ได้ก็ตามเถอะผมไม่ยอมอย่างง่ายดายผมพูดแค่นี้แหละ เขาหัวไปหนึ่งดอกแล้วเราอยู่ตรงนี้ผมว่าผมน่าจะได้อีกสักคิวอย่างน้อยนะครับผม ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะแต่ก็จะพยายามยิงอย่างเต็มที่เพื่อให้ฝั่งตรงข้ามเขาตายนะครับผม โอ้โห แล้วเขาตั้งไอ้วอลกัน ดูสิโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บมาดีมาดี ข้ามีโคโน่นะจ๊ะพ่อหนุ่มจ๋า เจ้ามีหรือเปล่าโคโน่อุ้ยแล้วดูเหมือนว่าหมอกมันจะบีบนะครับผมอุ้ย กอซ่าเขาแรงจังวะ ดูทรงแล้วกอซ่าเขาแรงกว่ากอซ่าผมอีกอะโห เขาใช้ skin อย่างแน่นอนเลยดูทรงแล้วอะ คือผมไม่มี skin นะครับผมกอซ่า แต่เขาน่าจะมี skin คือ สายเติมมักจะได้เปรียบกว่าสายฟรีอยู่แล้วเนาะเกมเนี้ยอย่างที่หลายๆคนเข้าใจแหละ โอ้ แบกอะมันก็ดีอยู่อย่างหนึ่งนะแต่มาแบกตอนทีมแพ้อย่างเงี้ยมันก็ไม่ดีวะ <laughs> ไม่อยากแบกตอนทีมแพ้อยากแบกตอนทีมชนะครับ โอ้ จบกันเลย มาเราเล่น เอ็ม ห้าร้อย อีกสักรอบแล้วกันนะครับผมดูสิ ว่าในครั้งนี้เราจะสามารถยิงหัวฝั่งตรงข้ามได้หรือเปล่านะ มาดูกันนะครับผม ขออนุญาต งัดเข้าหัว สักคนหนึ่งก็ยังดี เอ็ม ห้าร้อย ของผมอะ คนหายไปไหนหมดวะศัตรูฝั่งนู้นนู่นไงตัวนึง แล้วเรา เปิดโคโน่ป้องกันดูหน่อยละกันอ๋อยิงมาจากตรงนี้นี่เองแม่สาวน้อยคนนี้จะ ต่อสู้กับผมเหรอจ๊ะแม่สาวน้อย มายืนวัดกับผมเลยหรือเปล่าเข้าหัว เข้าหัว เข้าหัวทำไมไม่เข้าหัววะไม่เป็นไรผมขออนุญาตชุบเพื่อนก่อนละกัน ไปเนื้อหลบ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 โอ้โหจบ อุตส่าห์บอกให้เพื่อนหลบเฮ้ย เฮ้ยเบอร์หนึ่ง โหดเกินไปเปล่าเล่นคนเดียวสี่คนเลยเหรอ เจ้าจะโหดอะไรเช่นนี้เบอร์หนึ่งจ๋า เฮ้ยผมใช้ปืนนี่ดีกว่าพอลฟอร์ พอลฟอร์ skin สีชมพูนะครับผมพอลฟอร์วาเลนไทน์ใช่ปะ skin เนี่ย เท่าที่จำได้อะเราจะใช้ skin สีชมพูนี้ เก็บ ชัยชนะในตาที่สองของเราให้ได้โดยไม่ให้ เขาสามารถตีไข่แตกได้ แม้แต่ สกอร์เดียวก็ตามแม่เขาชนะเราได้อะพูดง่ายๆเลยนะ อันนี้ผมขออนุญาตอ้อมไปขวามือหน่อยละกัน ผมไม่รู้นะว่าศัตรูฝั่งตรงข้ามเขาจะมาตรงฝั่งเราหรือเปล่า ไม่มานี่หว่า แล้วตัวนี้เรียบร้อยล่วงหนึ่ง ศัตรูล่วงไปแล้วนะครับหนึ่งคน เหลืออีกสามคนเท่านั้น แล้วดูเหมือนว่าเพื่อนเราล่วงไปหมดแล้วนะครับ จังหวะนี้ ผมไม่รู้ว่าผมจะสามารถเก็บชัยชนะได้หรือเปล่า แต่ผมก็มั่นใจในปืนที่ผมเลือกนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
ผมว่า ปืนเนี้ยมันงัดเข้าหัวง่าย พูดจริงๆนะครับ พอละฟอ งัดเข้าหัวอย่างง่ายดาย คอยดูแล้วกัน เข้าหัวหนึ่ง เข้าหัวสอง เรียบร้อย โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ขออนุญาตพันยาแป๊บหนึ่ง ไม่พันเลยดีกว่า ขอซ้ำสองตัวนี้ให้ตายก่อนละกัน ผมรู้ว่าถ้าผมพันยาปุ๊บ ไอ้สองตัวที่ผมยิงเข้าหัวล่วงไปนะครับผมเขาจะไปให้เพื่อนชุบ แต่ ผมรู้มากไง พูดง่ายๆนี่ เรามีปืนในระยะใกล้ๆที่จะสามารถต่อสู้กับ พ่อหนุ่มคนนี้แล้วที่เหลือคนเดียวนะครับ ฝั่งศัตรูตัวสุดท้ายอ่ะ หายไปไหนแล้วเหรอจ๊ะ เฮ้ย เขาหายไปไหนแล้ววะ ซึ่งตอนนี้แอบเนียนเหรอจ๊ะ แอบเนียนขนาดนั้นเลย ไม่เห็นมีใคร อ๋อ อยู่นี่ไง มายืนวัดกันเลย เข้าหัว เข้าหัวนะ เรียบร้อย อุตส่าห์เตือนแล้วเชียวว่าเข้าหัวนะ เออ สองศูนย์ แบกทีมจัดๆอะครับ จังหวะเนี้ย คือตามเมื่อกี้แพ้ สี่ศูนย์ ตอนนี้เราต้องชนะ สี่ศูนย์ อยู่วะ เราไป ไม่เคยหย่องอยู่แล้ว เราอย่าไปหย่องดิ เออ เราต้องชนะ สี่ศูนย์ ให้ได้ อะ ผมว่าผมจะใช้เนี่ยแหละ ทอมสันกับพาราฟอร์นะครับผม แต่เราเสียเปรียบเขาอยู่อย่างหนึ่งนะ ทอมสันเราไม่มี skin นะดิ แต่พอเราฟอร์เรา skin เราพอไปได้แหละ ไปวัดไปวาได้ แต่ถ้าเป็นทอมสันเนี่ย เราต้องใช้เชิงอย่างแบบ เชิงอย่างมากเลยแหละในการเล่นนะ เพราะเราไม่มี skin เฮ้ย นี่ไงตัวหนึ่ง คิดจะวัดกับข้าเหรอ เขาหัวไปอีกแล้ว ฮู้หู ทำไมตาที่สองเรา มีแต่ช็อตสวยๆทั้งนั้นเลยอะ คือยิงหัวอย่างเดียวเลย มันอาจจะมีตัวบ้างนะ แต่มันก็ คือพูดง่ายๆเลยเราไม่ได้แบบสายยิงหัวอะไรขนาดนั้นเนาะ มันก็มีสีเหลืองๆบ้างแหละ เฮ้ย อยู่บนหลังคา อยู่บนหลังคาโคตรขี้โกงเลยนี่ว่า ขออนุญาตพันยาก่อนละกัน ผมเอาพอละพอ พอละฟอส่วนนะ พอละพอมาจากไหนวะเนี่ย พอละฟอส่วนเรียบร้อย เขาหัวไปนัดหนึ่งตายซะ แม่สาวน้อย ตอนนี้สกอร์สามศูนย์แล้วนะครับผม สามศูนย์แล้วเหรอ ขอดูหน่อยแล้วกัน เฮ้ยผมเก็บ ผมซื้อไอ้นี่มาดีกว่า ซื้อที่ อัพก่อนนะครับ คือกล่องเสริมเกราะ เสริมเกราะให้มันแข็งแกร่งเหมือนเดิมนะครับผม อ่า ตอนนี้ดูทรงแล้วเขาไม่น่าจะมีสิทธิ์ที่จะจะชนะเราได้ หรือตีไข่แตกเราได้อย่างแน่นอนนะครับผม ผมมั่นใจเลยด้วยสกอร์และฝีมือของเพื่อนแล้วและทีมเราที่เล่นได้ขนาดนี้นะครับผม ไป ลุยเลยแล้วกัน ว่าทอมสันเรากับพอลฟอร์เราเนี่ย มันจะสามารถแบบ สู้ฝีมือหรือแบบ สู้คนอื่นได้หรือเปล่านะ แต่ผมมั่นใจเลยว่าน่าจะสู้ได้อย่างแน่นอนนะครับ สู้ได้อย่างมากเลยแหละ ขออนุญาต อ้อมมาซ้ายมือตรงนี้หน่อยกัน นี่ไงหนึ่งคน หนึ่งคนเหรอ อุ้ยอุ้ยเอ้ย มันใช้อะไรวะเนี่ย โอ้ชนะ ไอ้ผู้หญิงคนนี้มันใส่เกราะเหรอวะทำไมถึกจังเมื่อกี้ผมลูดจนแทบจะหมดแม็กอยู่แล้วเชียว แต่ดันแบบ ยิงเขาไม่ตายนะครับผมเฮ้ย เฮ้ยยิงจริงจริงตอนนี้ผมต้องแบกดิวะทำไมผมไม่ได้แบกเฉยเลยอะ ผมละงง ไม่เป็นไร แต่เราก็สามารถเก็บชัยชนะด้วยสกอร์รวม สี่ต่อศูนย์ นะครับผม อ๋อ เขาได้เจ็ด kill แล้วได้หก kill แต่ damage เราเยอะกว่า